หลังนี้ทำงานไหมกับฟ้าผ่า เมื่อคืนก็ไม่ทำงานครับ โห มีการโอ้
เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ วันนี้ลุงเนตร จะพามาลุยดักหนูอีกแล้วครับจะได้ตัวหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ เดี๋ยวต้องไปลุ้นกันครับ ลุงเนตรใช้เหยื่อปูนาเผาเหมือนเดิมครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เผา กับวงเดือนครับ กับฟ้าผ่า วันนี้ดักกับเก้าหลังครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันซิว่าจะพอได้ตำน้ำพริกไหมไปเผาปูก่อนครับแล้วก็ไปดูหมาย เผาให้มันหอม หนูมันชอบครับ ลุงเนตรจะแนะนำทุกครั้งนะครับเวลาเผาปูไม่ต้องเผาให้ไหม้นะครับ เผาแค่เหลือง ให้มีกลิ่นหอมก็พอแล้วครับ ใช้ได้แล้วครับ ร้อนครับร้อน นี่ครับ สวยเลยโอ้ยตก ดูหมายครับ ป่ามันรกหน่อย หนูบ้านลุงเนตรหายากแล้วครับ แต่ก็ยังพอได้กินพอได้ตำน้ำพริกครับ เขาออกมาหา ตัวสองตัว โอ้นี่รูนะครับ คุยใหม่ๆเลย โอ้ รูสวยเลยครับเนี่ย จะได้ตัวหรือเปล่าก็ต้องลุ้นนะครับ รอยมันคุยหากินครับ รูจริงๆมันอยู่ตรงไหนไม่รู้เนี่ย หอมครับอย่าภูเผา โอ๊ย ลั่นอีกแล้วลั่นตลอด ลั่นตลอดเลย เกือบหนีบมือ โอ้ย เอาอีกแล้วครับ คืนนี้มาลุ้นกันว่าจะหมานไหม โอ้ โอ้ ดูมันคุยครับ กัดหญ้าแหลกหมดเลย อือหือ กัดหญ้าแหลกขนาดนี้ ตัวจะใหญ่ขนาดไหนไม่รู้เนี่ย ได้บ้างไม่ได้บ้างครับมาหาหนูลุงเนตร ก็พอได้กิน เอาละ เรียบร้อยครับ โอ้โหดูครับ กัดแหลกหมดเลยครับ เป็นหลุมเลย โอ้โห ขี้เป็นกองเลยครับเนี่ยครับ ขี้เป็นกองกองเลย เหยื่อปูเผาเนี่ยลุงเนี่ยชอบดักมากครับ พอมาเมื่อไหร่ก็ได้ตัวครับไม่ได้เยอะก็ได้น้อยอ่ะ เหยื่อปูเผาลุงเนตรเนี่ยเป็นสูตรเฉพาะตัวลุงเนตรเลย ใครจะนำไปใช้ก็ได้นะครับ ลองดู แต่ลุงเนตรดักแล้วมันได้ผลจริงอะครับ กับดักลุงเนตรก็ไม่ถึงสิบหลังนะครับ เก้าหลัง บางทีก็หกหลัง ก็ได้ตัวอยู่ครับ หนูก็ไม่เยอะนะครับเนี่ยทางบ้านลุงเนตรอ่ะ คนดักก็เยอะ หาหมานใครหมานมัน โอ้เอาอีกละจับทางบนอีกละ ลองดันทางล่างดูสิ กลัวครับ ก็ลุ้นจัง ว่ามันลั่นใส่มือ ดักตรงนี้หลังครับ เจอขุยแล้วครับ ขุยใหญ่เลย โอ้ นี่ครับ อืม ขี้ก็มีครับนี่ครับ ได้ลุ้นครับแบบนี้ได้ลุ้น เนี่ยครับเหยียบปูลุงเนตร หอม เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ กับฟ้าผ่าดักตรงนี้หลังครับ กับฟ้าผ่าเล่นงานครับ อีกหลัง เหลืออีกหลังเดียวครับ ได้ตัวสองตัวถือว่าหมานแล้วครับบ้านลุงเนตรดักหนูเดี๋ยวนี้ หนูหายากครับ ดักไว้ปากรูแบบนี้เลย ไปครับคืนนี้ค่อยมาลุ้นด้วยกัน ครับ เดี๋ยวเราไปยามหนูด้วยกันนะครับ ได้เวลาละคืนนี้จะพอได้ตำน้ำพริกหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันนะครับ ลุ้นหลังแรกครับ หมานหรือเปล่า ทำงานไหม โอ้ยังไม่ทำงานเลยครับโน่นครับกลับ เอาไว้พรุ่งนี้เช้าครับ ค่อยมาลุ้นอีกทีเปิดตัวหลังแรกไม่สวยแล้วครับแห้ว เดี๋ยวดูหลังที่สองครับ จะพอได้ตำน้ำพริกไหม ทำงานหรือเปล่าหลังนี้ ไม่ทำงานครับอยู่อย่างเก่า พรุ่งนี้เช้าลุ้นอีกที เหี่ยวซะมั้งคืนนี้ สองหลังแล้วครับ เปิดหัวไม่หมานเลย ลุ้นหลังที่สามครับ จะได้สักตัวไหมน้อ หลังที่สามครับ เอ้า เอาอีกแล้วครับกลับหายครับ กลับหายกลับหาย แบบนี้มีการ ลั่นแน่ๆเนี่ยครับเหยื่ออยู่เนี่ยครับเหยื่อปู โอ้ ลากกลับไปนู่นครับไม่ติด โอ้โหไปโดนยังไงครับเนี่ย นู่นลากกลับเข้าไปนู่นครับ โดนแบบไหนเนี่ย อืม ติดแต่ขน สงสัยจะแห้วอะครับคืนนี้ ยังไม่ได้สักตัวเลย ได้สักตัวสองตัวก็ถือว่า หมานแล้วครับ หนูบรรลุเนตรมันหายากครับ คนดักก็เยอะ รุ่นหลังนี้สิครับ ทำงานหรือเปล่า อะไร โอ้ <laughs> เอาอีกแล้วครับ ไม่แห้วแล้วครับ ก้านคอเต็มๆโอ้ยได้ตัวแล้วครับได้ตัวแล้วพอได้ตำน้ำพริกแล้วครับ นึกว่าจะแห้วแล้ว นี่ครับ โดนก้านคอเลย อืม มันหายากครับหนูบ้านลุงเนตรครับ ได้ตัวสองตัวถือว่าหมานแล้วครับ หนูอะไรเนี่ย หมานครับหมาน เดี๋ยวดักไว้ต่อครับ น่าจะมีอีก นี่ครับ ไม่แห้วไม่แห้ว พอได้ตำน้ำพริก <laughs> ถือว่าไม่แห้วแล้วครับ ได้แต้มหนึ่งละ เดี๋ยวลุ้นอีกหลังครับ ดูหลังนี้ซิว่า จะหมานไหม โอ้ยังอยู่อย่างเก่าเลยครับ พรุ่งนี้เช้าให้ลุ้นครับ หลังนี้ทำงานหรือเปล่า โอ้ไม่ทำงานครับอยู่เหมือนเดิม หลังสุดท้ายครับ กับดักฟ้าผ่า โอ้ไม่ทำงานครับ เนี่ยครับ ครับ คืนนี้ได้ตัวหนึ่งครับ เหยื่อภูเผาลุงเนตร ได้หนูตัวหนึ่ง ลุงเนตรก็ดีใจแล้วครับ เพราะว่าหนูบ้านลุงเนตรหายากมาก หาอยู่หากินแบบลุงเนตรมันก็มีหมานบ้างไม่หมานบ้างครับบางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้ ยังดีครับที่ยังมีติดไม้ติดมือกลับบ้านเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าให้มาลุ้นกับลุงเนตรใหม่นะครับ วันนี้กลับบ้านก่อนครับ หนาว สวัสดียามเช้าครับ เดี๋ยวเราไปยามหนูด้วยกัน หลังจากเมื่อคืนได้ไปตัวนะครับ ไม่แห้ว เช้านี้จะพอได้ตำน้ำพริกหรือเปล่าเดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันครับ ลุ้นหลังแรกครับ จะหมานหรือเปล่า หลังจากเมื่อคืนก็แห้วครับหลังแรกเนี่ย โอ้อยู่อย่างเก่าครับ ไม่ทำงานแห้วครับ อืมรอยคุยใหม่ๆเลยหนู ลุ้นหลังที่สอง จะมีตัวหรือเปล่า เมื่อคืนก็ไม่ทำงาน ตอนเช้านี่ว่าไง โอ้ ทำงานครับ แต่หลุดอีกแล้วครับเนี่ย โอ้ กลับค้างอยู่ข้างบนเนี่ยครับ เอ๊ แปลกแปลกแปลก สงสัยจะแห้วละมั้งเช้านี้ครับ สองหลังแล้วไม่ติด ลั่นก็ไม่ติด หลังนี้เมื่อคืนก็ลั่นนะครับ แต่ว่า ติดกับขน ตอนเช้าติดหรือเปล่า เอาอีกแล้วครับ ตอนเช้าไม่พลาดครับ โอ้โห ทีนี้เต็มเต็มเลย นี่ครับ เมื่อคืนพลาดครับ อ้าวพอได้ตำน้ำพริกแล้วครับ <laughs> หมาจีจี ไม่แห้วครับไม่แห้ว เดี๋ยวปลดก่อน โอ้ตัวสวยเลย อ้วนตึ๊บเลยครับ เมื่อคืนพลาด ติดแต่ขน ตอนเช้า โดนเต็มๆครับ เหยื่อสูตรเนี่ยครับลงตัวที่สุดนะครับที่ลุงเนตรใช้มา เหยื่อปูเผาครับ หมามันหมานพอได้ตำน้ำพริกอีกแล้วครับ จะได้สักตัวหรือเปล่าครับ หลังนี้เมื่อคืนได้ตัวนึงนะครับ ตอนเช้านี่ทำงานอีกหรือเปล่า โอ้ กลับลั่นครับ กลับหายด้วย โอ้ ไม่อยู่ครับนี่ กระเด็นขึ้นมานี่ครับ โอ้ ลั่นแต่ไม่ติดครับ จะเป็นหนูน้อยหรือเปล่า หลังนี้เมื่อคืนไม่ลั่นนะครับ ตอนเช้าทำงานไหม เอ้า กลับไปไหนครับหายอีกแล้ว โอ้ย โน่นครับ ไม่รอดแล้วครับ <laughs> เต็มเต็มอีกแล้ว สองแต้มแล้วครับเช้านี้ อืม พอได้ตำน้ำพริกครับ มันมันมัน ตัวสวยๆครับอ้วนตึบเลย ดูกับฟ้าผ่าครับ เมื่อคืนก็ลั่นนะครับหลังเนี้ย เอ้า ลั่นอีกแล้วครับแต่ไม่ติด อืมทำไมเป็นแบบนี้ เป็นหนูเล็กหรือเปล่า หลังนี้ทำงานไหมกับฟ้าผ่า เมื่อคืนก็ไม่ทำงานครับ โห มีการโอ้ เอาแล้ว โคตรหนูอีกแล้ว โน่นครับ อย่างใหญ่ครับอย่างใหญ่ หมานจริงๆ กับฟ้าผ่าทำงานแล้วครับ อืม โอ้โห ใหญ่มากครับใหญ่มาก พอได้ตำน้ำพริกอีกแล้วครับ หมาจีจี นี่ครับ ใหญ่มาก พอได้ตำน้ำพริกแล้วครับ หมาจริงๆเลยครับวันนี้ สามแต้มละ รุ่นหลังสุดท้ายครับ เมื่อคืนไม่ทำงาน โอ้ อยู่อย่างเก่าครับ หลังสุดท้าย ไม่หมานเลย ครับ วันนี้ลุงเนตรมาดักหนู ไม่พลาดอีกแล้วครับ ตอนกลางคืนได้ตัวหนึ่ง ตอนเช้าได้สามตัวสวยๆเลยครับ พอได้ตำน้ำพริกลุงเนตรลงตัวมากครับดักหนูด้วยเหยื่อสูตรนี้สูตรเหยื่อภูเผามาเมื่อไหร่ยังไงก็ได้ตัวครับไม่ได้เยอะก็ได้น้อยถือว่าหมานเลยครับขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนตรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ วันนี้ก็พอได้ตำน้ำพริกโครกใหญ่อีกแล้วครับลาบปากครับลาบปาก